เขาสามารถแงะกระเป๋าเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้ TSA แบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับออมมี่นะคะ วันนี้ออมมี่จะเดินทางกลับไทยแล้วค่ะ แล้วออมมี่ต้องใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นกุญแจล็อกกระเป๋า
ทุกวันเวลาบ่าย3โมงตรง พบกับเมนูอาหารใหม่ๆก่อนใครได้ที่ aomyworld อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ตรงนี้และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ
เป็นแบบ TSA นะ ใช้กุญแจล็อกกระเป๋าแบบธรรมดาไม่ได้นะคะ เวลาที่เขาอยากตรวจสอบกระเป๋าเราอะแล้วเราใช้ตัวล็อกธรรมดา เขาสามารถแงะกระเป๋าเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราใช้ TSA แบบนี้ เจ้าหน้าที่จะมีกุญแจเพื่อปลดล็อกกระเป๋า โดยที่เขาไม่ต้องแงะหรือทำกระเป๋าเราพัง ออมมี่ซื้อมาในราคาลดคือ3เหรียญ50เซนต์ประมาณ100กว่าบาทไทย อันนี้คือราคาลดนะ เดี๋ยวเราจะมาเซตรหัสกัน เขาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็นห่วงแบบนี้คือมีความดีงามมันงอได้ แล้วก็สามารถใช้กับกระเป๋าที่มีความหนาได้ TSA เขาจะมีสัญลักษณ์เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งรหัสกัน กุญแจตัวนี้เขาจะเซตรหัสมาเป็น 00 เป็นรหัสมาตรฐานนะ กดไปค่ะ แล้วก็จะเปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะมีปุ่มข้างล่าง เห็นปุ่มกลมๆไหม ใช้เจ้าที่หนีบผมเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนรหัสที่เราต้องการในขณะที่เราเสียบตัวนี้ไปด้วยนะ ออมมี่จะตั้งเสียบนะคะ เสียบไว้แบบนี้ เดี๋ยวมองไม่เห็นเสียบนะ แล้วก็ตั้งรหัสสมมติว่า 1 2 2 3 ออมมี่ก็จะตั้งรหัส 1 2 3 ยากมาก 1 2 3เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม 1 2 3 จากนั้นเราลองดูค่ะ กดลองดูก็ได้เห็นไหม กดได้ลองเสียบดูซิว่าเปิดได้หรือเปล่า ปุ๊บ เปิดได้ ไหนลองเทส 00 ดูนะว่าจะเปิดได้ไหม ก็หมุนไปที่ 00 ค่ะ หมุนเข้าไปที่ 00 เพราะว่ารหัสแรกคือ 00 เนาะ ก็ลองเทสดู 0 0 0 0 0 0 ลองกดดูค่ะ 00 เปิดไม่ออกนะ เห็นไหม แล้วลอง 1 2 3 1 2 3 ปุ๊บ เปิดออกแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลย กระเป๋าเดินทางรุ่นใหม่ๆ เขาจะมีตัวล็อกอยู่ที่กระเป๋าอยู่แล้วนะ ที่เป็น TSA นะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ใส่รหัสที่ถูกต้อง กดตัวซิปลงไป กดตัวซิปลงไป แบบนี้ นี่เท่านี้เองเราก็จะเปิดกระเป๋าไม่ได้แล้ว ล็อกแน่นหนาแล้วค่ะ
ใบนี้ก็มีเช่นกันค่ะ ตัวนี้เขาไม่ให้ที่ล็อกมานะ เป็นใบใหญ่ค่ะ เราก็เลยต้องซื้อกุญแจมาล็อกกระเป๋า อันนี้ก็เป็นหน้าตา TSA อีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ของ Samsonite แบบนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ออมมี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย